นี่อยู่ว่า
สวัสดีครับ มาเยี่ยมชม
ว่า ว่าเพื่อนๆมันเข้ามาดูเยอะเพราะว่า
ครับเยี่ยมชมฟาร์มแพะคุณลุงขุนนะครับ สวัสดีครับคุณป้า
จ้า
สวัสดีครับคุณป้าอ่ะผมขอสัมภาษณ์คุณป้าหน่อยอ่ะคุณป้ามายืนตรงนี้
ว่าไม่มี
ครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะ คุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อคุณยายทองเบาค่ะ
ทองเบา
จ้า
มาอยู่คุณป้าอยู่ที่จังหวัดเลยนี่ไหมหรือว่าอยู่ที่ไหน
อยู่จังหวัดเลย
จังหวัดเลยอ่าฟาร์มแพะเราอยู่ที่บ้านอะไรนะคุณป้า
วังกกเดือ วังกกเดือคุ้มกกโก
เอ่อ ครับอ่าชาวบ้านกกเดือคุ้มกกโกนี่เขารู้จักคุณป้าที่ชื่อชื่อเล่นคุณป้าหรือชื่ออะไรที่จริง
เขาเรียกแต่แม่ตั้ม <laughs> แถวถ้าถ้าถ้าคนเลยนี่จะเรียกเรียกชื่อลูก
แม่ตั้ม หรือชื่อลูกคนโต
ชื่อลูกคุณโต
เออลูก
แม่ตั้ม
แม่ตั้มแม่ตั้มเนาะ
จ้ะ
ป้าตั้มเนาะป้าตั้มมาอยู่จังหวัดเลยนี่เป็นคนในเมืองเลยนี่ไหมหรือว่ามาย้ายมาจากที่อื่นครับ
คน บ้านนี่แหละวังกกเดือนี่แหละ
บ้านกกเดือเนาะ
จ้า
แล้วคุณป้าทำอะไรบ้างครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเลี้ยงแพะนี่
ทำทำไร่ทำนาแล้วก็ค้าขาย
ทำอะไรบ้างครับทำทำไร่อะไรบ้าง
ทำไร่ข้าวโพดเมื่อก่อนเนาะ
อืมทำเยอะไหม
ก็ทำสิบไร่ประมาณนี้พอทำได้กับครอบครัวกับพ่อกับแม่นี่แหละ
อืม ครับคุณป้ามายืนตรงนี้อ่าทำสวนทำไร่ทำไร่ข้าวโพดทำไร่อ้อยไหมตอนนั้น
ยัง
อ๋อทำไร่อีกทำนา
ทำนาทำนาก็พอกินพอใช้ไม่ได้ทำเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนมันก็ทำด้วยแรง
ไม่ได้ทำเยอะ ออกแรงเองถึงจะได้
ออกแรงเอง
ไม่ค่อยจ้างไม่ค่อยมาให้ใครมาเป็นลูกน้องอะไรช่วงนั้นเนาะ
จ้า จ้า
แล้วก็ทำมาคุณป้าอยู่ใกล้ๆโรงที่เขารับซื้ออ้อยเนี่ยได้ทำอ้อยมาก่อนหน้านี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ก็คุณตามาพาทำอยู่
อืม
สี่ห้าปี
สี่ห้าปี
จ้า
ช่วงหลังๆมานี่ใช่ไหมหรือว่าก่อนหน้านี้อืม
จ้า ช่วงหลังๆที่มีโรงงานนี่แหละ
ครับและหลังจากนั้นได้ยินคุณลุงบอกว่าทำไอ้สวนโกโก้ด้วย
จ้าทำสวนโกโก้
ตอน อืมทำเยอะไหม
ยังไม่อายุไม่ได้ถึงปีเพราะว่าเมษาเดือนเมษาถึงจะถึงปี
อืมแล้วตอนนั้นคิดเรียนรู้เรื่องการปลูกโกโก้มาจากไหนคุณป้าถึงได้ทำโกโก้ปลูกเยอะมากเลยถึงถึงเกือบสองพันต้น
ไปเที่ยวดูสวนไปเที่ยวชมไปเที่ยว
อืม
ฟังบริษัท
อืม
เขาจะซื้อยังไงเขาจะ
อืม
เอาต้นมาจากไหนอืม
เอ่อ การตลาดเป็นยังไงปลูกยังไงตอนนั้นก็ศึกษากันอยู่
ไปศึกษาอยู่
อืมตอนนี้ก็ยังทำอยู่
เดี๋ยวนี้ก็ยังทำทำอยู่ทำสวนน่ะ
อืม อืม
อย่างเลี้ยงเลี้ยงแพะแล้วก็ไปสวนโกโก้
ที่ที่ อืม ทีนี้ช่วงหลังมาเนี่ยคุณคุณคุณป้าทำคิดยังไงถึงมาเลี้ยงแพะ
ก็นี่ก็ไปศึกษาเหมือนกัน ไปดูฟาร์มอื่นๆ
อืม
ไปศึกษาว่าการเลี้ยงแพะนี่มันเป็นยังไง ปลูกอ้อยแล้วทีนี้มัน
ต้องใช้ปุ๋ย
ใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะ มันก็โอ้ไม่ไหว
อืม
ก็เลยคิดอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะหันทางทำแนวอย่างอื่น
เปลี่ยนแปลง อยากอยากเรียนรู้เกษตรอย่างอื่นปศุสัตว์อะไรยังไงบ้าง ถ้าเผื่อมีรายได้เสริมขึ้นมาเนาะ
อืม อ่า นี่ก็
คุณป้าตอนนั้นมาทำฟาร์มแพะเนี่ยก็คือตอนนั้นเริ่มต้นกี่ตัว
เริ่มต้นที่ยี่สิบห้าตัว
ยี่สิบห้าตัว ตัวผู้หนึ่งตัว
จ้ะ ตัวตัวผู้นี้จะเอารุ่นเล็กมาตัวหนึ่ง แล้วก็เอารุ่นละใหญ่ของแอนโกนี่แหละ แล้วก็เล็กนั่นจะเป็นบอนี่แหละ
อืม
แล้วก็เอามาสองตัวก็เลย
อืม
เออ เห็นตัวนี้มันเป็นพ่อพันธุ์ลูกให้ลูกดีก็เลยเอาตัวเล็กนั้น
ตัวนี้ไว้ ออกไป
ขายแล้วออกไปแล้ว
อืม
อืม
แล้วทีนี้ตัวตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นี่ที่คุณป้าใช้นี่เป็นสายพันธุ์อะไรนะ แองโก
แอนโก
อืม ตัวนี้เป็นให้ลูกดีไหม
ก็ให้ดี ตัวอ้วนดี
อืม ตัวอ้วนดีตัวใหญ่โครงสร้างดีเนาะ
โครงสร้างดี
แล้วก็ตัวเมีย ตัวเมียที่เลี้ยงนี่คุณป้ารู้ไหมว่าสายพันธุ์อะไรที่เลี้ยงอยู่ส่วนใหญ่ ที่ผสมพันธุ์เนี่ยเป็นเป็นบออะไร
เป็นเป็นบอ
บอ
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 บอแอนโก
บอแองโกโบชาแนนเนาะ
จ้ะ
บอชาแนนด้วยใช่ไหม
สแนนนี่เห็นเห็นเขานะมันมันจะเป็นคอนี่จะมีติ่งสองติ่ง
อืม อืม
ติ่งออกมาตรงคอนี่เขาเขาเรียกว่าสแนน
มีมีกี่ตัว มีกี่ตัวที่เป็นชาแนนตอนนี้ที่อยู่ในกับเราเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่เยอะไหม
ไม่ไม่มี เพราะว่ามัน
อืม
มันมันคอมันไม่เป็น
เป็นติ่ง
เป็น
อืม
เป็นออกมาตรงคอนี่มันมันจะเป็นสองอันออกหยดออกหย่อนหย่อนออกมาแบบนี้
อืม คุณป้าเลี้ยงอยู่ช่วงแรกๆเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่เขาถึงให้ลูกเราตอนแรก
ซื้อแพะหย่านมมามาก็เลี้ยงอยู่สามเดือนแล้วก็ค่อยมาทับ ทับแล้วก็ท้องอยู่ห้าเดือนแล้วก็มาคลอด เริ่มต้นที่พฤศจิกามาคลอดแล้วก็
อืม อืม
แล้วก็มามาเว้นมาเว้นธันวาไม่คลอด แล้วก็มาคลอดมกรานี้
อืม ช่วงช่วงล่าสุดนี่ที่เขาออกมานี่ออกมาหลายตัวเลยนี่ แม่ละตัวใช่ไหม
แม่ละตัวมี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 แฝดอยู่ตัวหนึ่ง
อืม แต่อยู่ตัวหนึ่งแล้วทีนี้สมาชิกใหม่เดือนสองเดือนมานี้ออกออกมาทั้งหมดกี่ตัวแล้วนี่
ออกสองเดือนนี้ได้สิบเอ็ดตัว
โอ้ได้เยอะนะป้าเนาะช่วงนี้ได้มาเยอะเลยนะป้านะ
อ่าได้สิบเอ็ดตัว
อื ม
ยังไม่หมดยังท้องมีท้อง
อืมท้องอีกเนาะ
จ้ะเพราะว่ามันมันยี่สิบ
เอ่อ
ตัวยี่สิบกว่าตัว
อืม ช่วงช่วงแรกๆที่ที่ได้มาเนี่ยก็คือ เอ่อเป็นเป็นลูกของชุดแรกเนาะ คุณป้าได้ได้ได้เอาแพะที่อื่นเข้ามาใหม่อีกไหม
ลูกชุดแรก ยังเที่ยวเดียวเอามาเที่ยวเดียวเลย
เที่ยวเดียวเลยเนาะเที่ยวเดียวเลยแล้วก็ออกลูก
ออก
ขยายพันธุ์มาเรื่อยๆ ใช่ไหม
มันก็ เพิ่งได้ลูกเที่ยวเดียว
อืม
เที่ยวเดียวยังไม่คลอดหมดแล้วก็ ให้มันโต
เอาคุณป้าอยู่ตรงนี้ครับ แล้วคุณป้าคุณป้ามองว่าอาชีพเลี้ยงแพะเป็นยังไงบ้างครับ ดีไหม
ก็ดีก็ ทำได้อยู่ทำสองคนกับ
อืม
ตาก็ทำได้ไม่ได้ซื้ออาหารให้กิน
ไม่ได้ใช้อาหารข้นอะไรมากมาย
ไม่
ส่วนใหญ่ก็มีที่ดินที่เราปลูกหญ้าไว้แล้ว
จ้ะสำรองไว้แล้วก็หาจากทางอื่นมาให้
ที่ดินเรา ที่ดินที่เราปลูกหญ้าไว้เนี่ยคุณป้าเตรียมพื้นที่ไว้เยอะไหม
ห้าไร่
ห้าไร่เหรอ
จ้ะห้าไร่แต่ว่ายังหญ้ายังไม่เต็ม
ห้า ห้าไร่นี่คุณป้าปลูกหญ้าอะไรบ้าง
ก็รู้แต่ชื่อเนเปียนั้นรู้อยู่แล้วสองย่านะมันเป็นอะไรไม่ไม่รู้
อืม อืม
คุณตาไปเอามาก็ไม่
ตัวนั้นใช่ไหมหญ้าเนเปีย ตรงไหนคุณป้ามาดูคุณป้ามาดูเอ่อมันจะมีเนเปียกับอะไรนะคุณป้าที่แปลงนู่นใช่ไหมใกล้ๆแปลงอ้อยนั่นเหรอ
ต้นแก่มันออกให้มัน นี่เนเปียตรงนี้ตรงนี้เอา
อืม อ๋อตรงนี้เนาะ
ต้นแก่มันออกแล้วให้มัน ให้มัน
ให้มันแตกใหม่
แตกอ่อนใหม่นั่นเขียวๆนะ
อ๋อ
ต้นแก่ยังออกไม่หมดเลย
ก็มีแต่ว่าเนื้อที่
แล้วก็ถัดกันมาแล้วก็ถัดกันมานี่ละสามสามหญ้า
อืม เนื้อที่ตรงนี้ก็พอแล้วเนาะ เยอะแล้วใช่ไหม
จ้าก็ ก็ยังจะขยายอีกอยู่ให้
อืม
ให้ฝนลงก่อน ให้ฝนลงแล้วก็จะขยายอีกอยู่
แล้วแล้วแปลงในบริเวณนี้ใช่ไหมที่คุณป้าปล่อยไร่ทุ่งอ่ะ
จ้า
เมื่อก่อนนะนะที่ผมมาเที่ยวก่อนนะนะ
เออนี่แหละก็มีแค่นี้แหละเพราะว่า
อืม
มันหญ้ายังเขียวอยู่ตอนนั้นนะ
ครับ สมาชิกที่อยากมาชมฟาร์มแพะป้าเนี่ย สมาชิกที่อยากจะมาเที่ยวหาคุณป้ากับคุณลุงเนี่ยมา ถ้ามาจากอุดรนี่มา มาถึงสี่แยกอะไรนะตรงเนี้ย
เรียกสี่แยกวังไห
วังไหแล้วเข้ามานี่กี่กิโล
สองโล
สองกิโล
ค่ะ
สมาชิกที่อยากจะมาเยี่ยมชมมาขอคำแนะนำเรื่องเลี้ยงแพะอย่างเงี้ยคุณป้ายินดีไหม
ยินดีค่ะ
ยินดีเนาะ แล้วทีนี้เข้ามาตรงเนี้ยกี่กิโลเนี่ยเข้ามาตรงตรงแยกที่ว่าเนี่ย
ก็มา สี่มาถึงสี่แยกวังไหแล้วก็เลี้ยวเข้ามาก็ เลยลงน้ำตาล เค เอส แอล มากิโลหนึ่งก็ถึง
บ้าน
ถึงบ้านวังกกเดือพระบะคุ้มโกโก
วังกกเดือ คุ้มโกโก
จ้ามา
มันมีกี่คุ้มเนี่ยแถวเนี้ย
มีคุ้มเล็กมีมีอืมอยู่คุ้มเล็กคุ้มใหญ่ก็นู่นถัดไป
คุ้มเล็กเหรอ อืม คุ้มนี้เขาบอกว่ามีเลี้ยงหนูด้วยเหรอป้า
เลี้ยงอะไรเลี้ยงหมู
เลี้ยงหนู
หนู
มีฟาร์มหนูมีป้ายอยู่ตรงข้างหน้า มีด้วยเหรอ
ของใครเลี้ยงหนูของพ่อท็อป
ไม่รู้ อืม
ของพ่อท็อป
คุณป้าสมาชิกที่สนใจจะมาขอคำแนะนำเลี้ยงแพะเนี่ยก็มาตามนี้เลย
มาตามนี้เลย
แล้วก็เบอร์โทรคุณป้าล่ะถ้าโทรหาคุณป้าไอ้คุณป้า ป้าตั้ม
จ้าป้าตั้ม
ป้าตั้มลุงขุน
จ้าป้าตั้มลุงขุน
อ่า ฟาร์มแพะท่านขุนฟาร์มแพะ
ท่านขุนฟาร์มแพะ
บ้าน
บ้านวังกกเดือคุ้มกกโก
อ่ะเบอร์โทรทีนี้บอกเบอร์โทรมา
เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าสี่เก้าห้าแปดสาม
ครับ โทรเนี่ยใครเป็นคนรับสาย
คุณป้านี่แหละคุณป้าตั้มนี่แหละ
คุณป้าเนี่ยเป็นคนรับสาย คุณป้าเป็นคนรับสาย
<laughs> จ้า
คุณลุงคุณลุงมีเบอร์โทรศัพท์มีเครื่องสำรองอะไรไหมคุณลุงใช่ไหม
ไม่มีเลย ไม่มี
โทรมานี่คุณป้ารับคนเดียวเลยใช่ไหม
คนเดียวคุณลุงไม่ค่อยพกโทรศัพท์ไม่ชอบอืมไปไหนมาไหน
อ๋อ อ๋อไม่ค่อยพกเนาะขอบคุณมากครับคุณป้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณป้าครับอ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตามที่อยู่นี่เลยนะครับสมาชิกที่ สนใจที่จะ มาชมฟาร์มแพะคุณลุงขุนเนาะ มาชมความน่ารักของฟาร์มของแพะเนาะคุณลุงคุณป้าเนาะ
จ้า
อืมอันนี้อ่า อันนี้เป็นเป็นแม่ของแม่ของตัวเล็กนี่ตัวไหนนี่สองตัวนี่
นั่นตัวใหญ่นั่นอันนี้พี่อืมอันอันนั้นพี่พี่ตัวเล็กนี่
นี่แม่ ตัวนั้นเหรอ อืม อ๋อตัวนั้นตัวนั้นโอ้ตัวนี้ตัวนี้เป็นลูกคนแรกของตัวนั้น
อ่า
อ๋อตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ ห้าเดือน
ตัวเมียไหมเนี่ยคุณป้า
ตัวเมีย
ตัวเมียเนาะแต่เขาก็เขาเป็นแม่ลูกกันใช่ไหม
แม่ลูกกัน
ก็เลยก็เลยเขาอยู่ด้วยกันได้ เวลาปล่อยไล่ทุ่งไปเนี่ย เวลาเขาขึ้นมาเนี่ยเขาก็เข้าคอกเดิมไหม
เข้า ตัวไหนอยู่คอกไหนมันก็เข้าเองของมัน
อ๋อมันรู้ว่าคอกไหน
มีมีมีอยู่กี่ตัวมันก็เข้า มีอยู่ห้ามันก็เข้าห้าน่ะไม่มี
อื มตามนั้นเลยเนาะ
ห้องอื่นไปผสมเลย
อ๋อ นี่ขอบคุณมากนะครับสำหรับสมาชิกที่เยี่ยมชมฟาร์มแพะคุณลุงขุน คุณป้าตั้มเนาะ วันนี้มาชมมาเยี่ยมชมความน่ารักของแพะด้วยนะครับ มาอัปเดตมา หลังจากที่เคยเยี่ยมชมมาก่อนหน้านี้ มาเยี่ยมชมสมาชิกใหม่ด้วยนะครับที่เพิ่มขึ้น จำนวนปริมาณเพิ่มขึ้นทุกเดือนนะครับ มีการ ดูแล ความเคลื่อนไหวตลอดนะครับสำหรับ สมาชิกที่ สนใจที่จะมาเยี่ยมฟาร์มก็ตามนะครับตามนี้เลยครับเบอร์โทรแล้วก็ คลิปที่อยู่ก่อนหน้านี้สอง อี พี นะครับที่เคยมาถ่ายทำคุณลุงขุนตอนช่วงที่เป็นฟาร์มไร่ทุ่งเนาะ ขอบคุณมากครับคลิปนี้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ